และวิธีการกำจัดตัวของไขมันก็คือเป็นอย่างที่ผมบอกครับคือร่างกายจะทำการดึงเอาตัวของไขมันส่วนเกินนะครับผมมาใช้นะครับเป็นพลังงานในรูปของพลังงานสำรอง แล้วไปเผาในตัวของไมโตคอนเดรีย แล้วก็แปรเปลี่ยนนะครับผมกลายเป็น energy ให้เรา และจะมีของเสียในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์ถูกขับออกมาผ่านทางลมหายใจของเรานั่นเอง แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับผม 16%นะครับที่ถูกขับผ่านทางเหงื่อ แล้วก็ขับผ่านทางปัสสาวะนั่นเองครับดังนั้นนะครับผมความเชื่อที่ว่าเหงื่อออกเยอะๆเซแล้วจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเผาไขมันได้เยอะขึ้นนะครับ อันนี้คือไม่จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเข้าซาวน่านะครับ ภาวะที่ตัวของ brown fat cell นะผมคือตัวของเซลล์ไขมันสีน้ำตาลเนี่ยนะครับจะถูกกระตุ้น และจะมีการเผาผลาญไขมันเพิ่มสูงขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แต่ว่า by product ก็คือของแถมของมันเนี่ยคือการที่ร่างกายมีการระบายความร้อนออกจากร่างกายของเราครับผมผ่านทางเหงื่อครับมันเลยทำให้เราเนี่ยนะครับมีเหงื่อที่ออกมากขึ้นนะครับซึ่งการที่เหงื่อออกมาขึ้นปุ๊บพอเวลาที่เราไปชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับหลังจากที่เราไปซาวน่าเสร็จเราเจอว่าเอ้ยน้ำหนักลดลงนั่นคือเป็นน้ำหนักของน้ำครับแต่จริงๆแล้วร่างกายของเรากำจัดไขมันผ่านทางลมหายใจ